ขุมทรัพย์เสี่ยตาปัญญายกลูกกันเป็นหลานสาวหมื่นล้านคนใหม่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ พิธีกรมากฝีมือค่ะ เป็นผู้บริหารหลักของช่องเลย คนนี้ต้องนึกถึงเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลค่ะสำหรับเรื่องราวบ้านหรูในพื้นที่กว่า 7 ไร่ในย่านเอกเมือง รังสิต ปทุมธานี สมัยยังเล็กเนี่ยผมอยู่บ้านที่ค่อนข้างคับแคบครับ เมื่อมีโอกาสจะขอพื้นที่อยู่กว้างๆ และเห็นว่าผมเลือกอยู่ที่จะไกลหน่อยแต่ได้สัมผัสกับธรรมชาติมากกว่า เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีการตัดถนนทำสะดวกทางด่วนเองก็ยังไม่เหมือนทุกวันนี้ ซึ่งในด้านของชีวิตเองเนี่ยก็บอกว่ามีความสุขมากๆค่ะสำหรับหนุ่มกันกันตถาวรเอง หลังจากที่ผันตัวไปทำหน้าที่พิธีกรดูแล้วจะไปได้ดีมากๆ ผันจากอาชีพการเป็นนักแสดงนะคะไปเป็นพิธีกรฝีมือที่ต้องบอกว่างานเองก็ไม่ธรรมดาค่ะ และต้องบอกเลยว่าตอนนี้หนุ่มกันเนี่ยครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นนะคะ มีลูกชายด้วยกัน1คน ได้แก่น้องพร้อม เมื่อไม่นานมานี้ สาวพลอยเองก็ให้กำเนิดน้องพราวลูกสาวคนที่2 ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะในงานนี้นะคะทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ออกมาโพสต์ลูกสาวครั้งแรก โดยโพสต์เอาไว้ว่าน้องพราวมาแล้วครับ เด็กหญิงกัญญดา กันตถาวร หนัก 3.320 กรัม พราวเอง งานนี้ทางด้านเสี่ยตาเองนะคะ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ โดยระบุว่าหลานสาวมาแล้วนะ หน้าหวานมาก ยินดีด้วยครับ คุณพระคุ้มครองประทานพรมงคลครับ โมเมนต์นี้อบอุ่นขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ